คุณลีโอไปเฮ็ดงานห้ามื้อต่ออาทิตย์เด้อาทิตย์เนี่ยเบิ่งสำนักงานเพิ่นหม้องเพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดกับข้าวแลงอั่นท่าเลาเลิกงาน เลิกงานจักโมงจักโมงกะว่าเลาเลิกมาฮอดบ้านก็ได้นั่งกินข้าวโลด มื้อแรกเพิ่นแฮ่งจ่มอยู่ห่อขนมปังไปเฮ็ดงาน กลับมาก็บ่มีแนวกินยังได้มากินขนมปังอีกอยู่เอ้า จ่มพี่น้องเอ๋ยข้อยสิรู้ติว่าเจ้าอยากกินข้าว ข้อยก็ซื้อตั้งแต่อาหารฝรั่งมาใส่ตู้เย็นไว้ บอกว่าสิผัดอั่นหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวใส่กุ้งให้เอาบ่ บ่บ่เอาดอกพะนะพาลูกขึ้นบ้านโลด ได้เวลาลูกขึ้นบ้านแล้วข้อยสิกินขนมปังดอกพะนะกินขนมปังก็เซาจ่มเดี๋ยวมื้ออื่น มื้อหน้ามื้อฮื้อสิเฮ็ดอาหารไว้ท่าดอกกะว่ากลับมาได้นั่งกินโลด บัดนี้ก็ได้หาคิดเมนูเด้อบัดน่ะเพิ่นบ่ได้บอกเนาะว่าเพิ่นสิกินอิหยังเราก็ต้องคิดเองว่าสิเฮ็ดอิหยังไว้ท่าเพิ่น มีแต่ไก่นั่นล่ะพ่อใหญ่นี่ กินแต่ไก่บ่ไก่ก็เนื้อ เนื้อข้อยก็บ่ค่อยอยากซื้อมาดอก กินยามมื้อแลงแล้วเนื้อมันบ่ค่อยย่อยปานใดซื้อแต่ไก่มาเฮ็ดให้เพิ่น แม่ย่าก็โทรมาถามเดะไปเฮ็ดงานเป็นจั่งใดล่ะ ลูกอะโทรมาทุกวันอาทิตย์อะโลดโทรมาถามข่าวอั่นดาเนียลอยู่กับพ่อเพิ่นสามคนน่ะพ่อเพิ่นเอาไหวบ่เพิ่นก็เอาได้อยู่เดะล่ะให้อยู่แต่มื้อแรกสองมื้อเที่ยที่สามมื้อที่สามนี่ไคแหน่อยู่ เพิ่นเป็นห่วงเรื่องดูดจุกนมพลาสติก หัวแต่เพิ่งหัดเริ่มหัดเนาะจ้ะ